ระวังนะพี่รถมันจะขึ้นนะครับ
เดี๋ยวไปชมพูดเลย เอาช้านั้นมาถือกับอัน
สายหน้าตอนนี้
เนี่ยเจ็ด
ดอกบัวตองมันบานอยู่บนยอดดอยแต่ละ
วันนั้นพาน้องมีนาไปนั่งบนนะครับ
เนี่ยก็จะเป็นฐานเป็นเบิ่มเก่าของร่องรอยของตชดอยู่เนี่ยเจ้า
มันจะสวยมันจะตัดกันเลย ต้องตอนเย็น
อันที่หมู่บ้านอันนี้ดอยแหลมก็จะมีจุดชมวิวอยู่เป็นดอยยะโบแต่เป็นของส่วนตัว
ถ้าได้เลยมา
ดอยที่เขาอยู่นี่กะเซา ดอยนี้อ่ะเขาฮ้องว่าม่อนดอยลางที่ว่าเป็นฐานปฏิบัติการตชดเก่านะเจ้าแล้วทีนี้บนที่เขาเห็นปูนจะเป็นฮ้องว่าลักแต่งจะมีเจ้าหน้าที่ทหารพรานประจำการอยู่ หรือว่าเรียกเห็นอย่างนึงก็ว่าศาลาเขียว ซึ่งที่ตรงนั้นก็จะหัน ฝั่งพม่าได้ชัดเจนอย่างเงี้ยฐานทุกฐานบอกว่าจะเป็นฐาน
แต่มันนิ่งเนอะ
ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ
สวยจังเลยความมันอ่ะรับหรือความมันเอา ความมันเอาขมู
พี่บอยล่ะ
เฮ้ยแต่ตรงหญ้านี่ไม่ล้มหรอก ถ้ามันไม่เปียก เอาแบบดมไหม
สวยๆเต็มบ่อ
ครับ เป็นไงบ้างครับนอน เย็นไหมครับ ได้ยินเสียงอยู่นะ <coughs> แอบได้ยินเสียงเล็กๆนะ
เจ้าตรงนี้เปิ้นฮ้องว่ากาดน้ำลางนะเจ้าจะเป็นจุดชมวิวนะเจ้าเนาะแหมตี้หนึ่งของบ้านปางต้นค้องของเฮานะเจ้า ตอนกลางคืนนะเจ้าเฮาก็จะหันดาวบนดินนะเจ้าตังลุ่มตอนเช้าๆเฮามาเฮาก็จะปะทะเลหมอกนะเจ้ายิ่งสายนะเจ้าทะเลหมอกตังลุ่มก็ก้อยๆขยับขึ้นมานะเจ้าเป็นสถานที่ ชมวิวแหมตี้หนึ่งของบ้านเฮาเจ้า
ครับผม ณ จุดตรงนี้นะครับเราก็สามารถหนึ่งคือตอนกลางคืนเนี่ยสามารถมานั่งชิลๆได้นะครับ แล้วก็ จะเห็นตรงระเบียงนะครับ ตรงระเบียงตรงนี้เราสามารถกางเต็นท์ได้ครับ เป็นลานกางเต็นท์ครับ ใครที่อยากสัมผัสอากาศชิลๆนะครับ สามารถมากางเต็นท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นทั้งดาวบนดิน ดาวบนท้องฟ้านะครับ เห็นทะเลหมอกครับในตอนเช้าๆและสัมผัสกับแสงแดดในตอนเช้าครับ
นี่คือบ้าน
บ้านปางต้นค้องครับ ยินดีต้อนรับครับ
เพอ
อย่าลืมเบอร์นะครับ 0817969334 ครับ นี่เบอร์แม่หลวงนะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม
โอเคครับ
อย่าลืมนะครับ กอดลมห่มหมอกบอกฮักบ้านป่าต้นค้องครับ
ฟ้าพี่อยู่ตรงไหน เอาแม่เป็น center อะ
ถอยก็ถอยแฮมก็
เอาแม่เป็น center อะ โหมายืนเล่นกันเด้า